ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดตัวนับ fps นะครับ หรือว่าตัว Show FPS นะครับ ในเกมนะครับที่เราเล่นนะครับ ทั้งใน Steam และก็ Origin นะครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวไปดูในตัว Steam ก่อนเลยดีกว่านะครับ ง่ายๆครับ ให้คุณเปิด Steam ขึ้นมานะครับพอเปิด Steam ขึ้นมาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นคำว่า Steam อยู่มุมบนซ้ายสุดนะครับ ให้คุณคลิกไปเลย คลิกเสร็จให้มันกางออกมา คุณลงมาที่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าในเกม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ประมาณว่า in game นะครับ คุณจะเห็นคำว่าตัวนับ fps ในเกมนะครับ ปกติถ้าคุณไม่มีนะครับ ไม่มีตัวนับมันก็จะปิดไว้ ในที่นี้นะครับ ให้คุณมาคลิกให้มันคลายออก คุณก็มาจะเอาไว้บนซ้าย บนขวา ล่างขวา ล่างซ้ายก็ตามแต่ใจคุณนะครับ ถนัดตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้นนะครับ ผมเอาไว้บนขวากัน เสร็จแล้วก็ตกลงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ไม่ว่าคุณจะเปิดเกมอะไรนะครับ ที่รันตัวเกมนะครับผ่าน Steam นะครับ มันก็จะมีตัวนับ fps นะครับ อยู่ประมาณมุมบน มุมซ้าย ล่างซ้าย ล่างขวานะครับ ตามแต่ที่คุณตั้งนะครับ คราวนี้มาดูในตัว Origin นะครับ ใน Origin นะครับ ให้คุณเปิดขึ้นมาเลย ที่ผมสอนเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้โปรแกรมใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MSI Afterburn หรือว่า FPS Monitor อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมโชว์สถานะนะครับ FPS ตัว CPU แต่พวกนี้เขาจะละเอียดนะครับ จะเป็น FPS Monitor MSI Afterburn ถ้าใครเคยใช้อยู่คุณจะทราบนะครับ เขาไม่ได้โชว์แต่ FPS อย่างเดียวนะครับ เขาสามารถแสดงสถานะนะครับ ตัว CPU RAM การ์ดจอ แล้วก็รอบพัดลมโอ้โหสารพัดหลากหลายมากมาย อันนั้นเราไม่ไปพูดถึงแล้วกันครับ ในที่นี้เราใช้คุณสมบัติในตัวของ Steam กับ Origin เขานะครับ โดยไม่ต้องใช้ตัวโปรแกรมเสริมนะครับ ในที่นี้นะครับ ในตัว Origin พอคุณเปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณมาดูมุมบนซ้ายเหมือนกันนะครับ คลิกให้กางออกมา กางออกมาเสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าการตั้งค่าแอปพลิเคชัน คลิกเข้ามาเลยครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า Origin in Game คุณคลิกเข้าไปเลยนะครับ ในที่นี้ระหว่างการเล่นนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยครับ แสดงตัวนับ FPS ในที่นี้คล้ายๆกับตัว Steam นะครับ คุณจะเอาบนไว้บนขวา บนซ้าย ล่างขวา ล่างซ้าย ก็ตามแต่ถนัดนะครับ ในที่นี้เอาไว้บนขวา พอเราคลิกอย่างนี้เสร็จเขาก็จะ เหมือนกับว่าเขาก็จะเป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย แต่เพิ่มเติมอีกนะครับ ที่เขาต่างจากตัว Steam หน่อยเขาจะมีให้ตั้งค่าได้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนะครับ ในที่นี้ขนาดหน้าต่างตัวนับนะครับ เราจะให้ใหญ่เล็ก เราก็เลือกเอานะครับ100 200 300%ก็สามารถเลือกได้ความโปร่งใสของตัวนับ fps นะครับ จะให้เข้มปานกลางหรืออ่อนเราก็เลือกได้นะครับ ครับเนี่ยก็เป็นวิธีการนะครับ วิธีการนะครับให้ตัว Steam กับ Origin นะครับ ให้ตัวเกมนะครับ ที่รันผ่าน Steam กับ Origin นะครับ แสดงตัวนับ fps นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ เล่นเกมไปด้วยดู fps ไปด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีตามที่ผมบอกเลยนะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ